สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีเรื่องราวของ Doctor Strange เนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน เดี๋ยว Doctor Strange เนี่ยก็จะมีหนังภาค สาม ถูกไหมครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ก็น่าจะไปอยู่รวมกันใน Avenger Doomsday นั่นเอง หรือไม่ก็ Avenger Secret War นะครับผม
Gaming World ร้านเติมเกมราคาถูกของเราเองนะครับผมก็ add มาได้เลยที่ Gaming World ท่านผู้ชมสามารถเติมเกมชื่อดังได้ทั้งหมดในราคาถูกกว่า ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ add มาเลย Gaming World เติมได้หมดทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Valorant Garena เกมคอมเกมมือถือได้หมด
ทีนี้เองเนี่ยเราได้รู้กันแล้วว่าตัวร้ายสุดของ Multiverse ในตอนนี้ไม่ใช่ Kang the Conqueror อีกต่อไปแล้วครับ แต่จะเป็นตัวของ Doctor Doom ที่แสดงโดยโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับผมฟันธงได้เลยว่าเขาคือ variant ของโทนี่ สตาร์คที่อยู่ในจักรวาลของ Fantastic Four นั่นเอง แน่นอนหลายๆคนอาจจะบอกว่าแต่เรายังไม่เคยเจอตัวละครนี้ใน MCU เลยนี่ มันจะจู่ๆมาเลยอย่างนั้นหรอ เราจะรู้สึกผูกพันหรือจะรู้สึกว่าตัวละครนี้มี Impact ได้มากน้อยขนาดไหนกันนะครับ อันแน่นอนแหละการที่ได้ตัวของโทนี่มาเนี่ยเป็น อา variant ของโทนี่ไปก็สร้างความผูกพันให้กับผู้ชมได้ในระดับหนึ่ง แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าในหนัง Fantastic Four เองก็ไม่ได้มีตัวของ Doctor Doom เป็นตัวร้ายหลัก แล้วก็แทบจะไม่ได้ออกมาในหนัง Fantastic Four เลย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผม Marvel เอาเวลาไหนล่ะที่จะไปปั้นตัวละครนี้ให้มันดูมีความผูกพันแล้วก็ให้มันดูสมเหตุสมผลกลายเป็นตัวร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้แน่นอนนะครับผมไอเหตุการณ์ทั้งหมดใน Multiverse ตอนนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะแข่งถูกไหมครับ แข่งนะตอนนี้ถูกเอาไปเปรียบกับถ้าเรื่องใน comic นะก็จะเป็นตัวของ Beyonder ก็คือผู้ที่สร้างเรื่องราวทั้งหมดนี้ขึ้นมาในเวอร์ชันของ comic ทีเนี้ยในเวอร์ชันของหนังก็เปลี่ยนเป็นแข่งถูกไหมแล้วเดี๋ยว Doctor Doom เนี่ยจะมาทำหน้าที่ในการเป็นคนหาทางช่วยจักรวาลเองนั่นแหละแต่มันอาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ฮีโร่ของเราไม่ชอบก็เลยเกิดสงครามกับเหล่าฮีโร่ขึ้นมา แต่ถามว่าวันนี้ทำไมถึงมาพูดถึงเรื่องราวของ Doctor Strange ครับ Doctor Strange เองเนี่ยจะไม่ได้อยู่รวมกับทีม Avenger ครับ เพราะว่าเราเห็นในตอนจบของ Doctor Strange ภาค สอง แล้วว่า Doctor Strange เนี่ยต้องออกเดินทางไปแก้ไขเหตุการณ์ Incursion กับตัวของ Clea ครับ ซึ่งถ้าเราอิงกันตามใน comic เนี่ย Doctor Strange นั้นจะไปตั้งลัทธิขึ้นมาที่มีชื่อว่า Black Priest หรือว่านักบวชดำนั่นเองนะครับผมนักบวชทมิฬเนี่ยโดยกลุ่ม Black Priest เองเนี่ยนะครับผมก็จะไล่ทำลายโลกเพื่อหยุดยั้ง Incursion ไปเรื่อยๆ และทำลายในสเกลที่มันใหญ่มากๆด้วย แต่ทีนี้เองเนี่ยพวกเขาอ่ะก็ได้ไปเจอคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นเหมือนลัทธิเทพเจ้าที่มีชื่อว่า The Great Destroyer ลาบูมอาลานนั่นเองนะครับผม Great Destroyer ก็คือผู้ทำลายจักรวาลเหมือนกัน ทีนี้เองเนี่ยเขาก็จะได้พบความจริงว่าไอ้ Great Destroyer ที่พูดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ มันคือ Doctor Doom เนี่ยแหละที่หาวิธีช่วยจักรวาลเหมือนกัน คือแต่ละฝ่ายต้องการจะช่วยจักรวาลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทีม อเวนเจอร์ ทีมของ Doctor Strange หรือทีมของ Doctor Doom ที่จะปรากฏตัวออกมา แต่ทีเนี้ยหลังจากเจอกันนะเนี้ยเรื่องใน comic นะไม่รู้ว่าในหนังเป็นยังไง Doctor Strange เองเนี่ยก็จะนำกลุ่ม Black Peace ไปปะทะกับกลุ่มของ Doctor Doom นะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มของ Doctor Strange เนี่ยได้ถูกกำจัดจนหมด แต่ตัวของ Doctor Doom เนี่ยก็รู้จัก Doctor Strange ไงก็เลยละเว้น Doctor Strange เอาไว้ แล้วก็ได้เล่าแผนการทั้งหมดของตัวเองให้ฟังว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาต้องการจะทำอะไรกันแน่ เขาต้องการจะช่วยจักรวาลยังไง เขาต้องการจะช่วยจักรวาลจากการล่มสลาย ซึ่งไอเหตุการณ์ล่มสลายของจักรวาลเนี่ยอาจจะเป็นเพราะสงครามของแคงหรืออะไรก็ว่าไปนะถ้าเป็นในหนัง แต่ถ้าใน comic เนี่ยจะมาจากการระเบิดของจักรวาล คือเหตุการณ์ Incursion เนี่ยมันเริ่มพอ Doctor Doom เพราะว่าถ้าไม่ได้ไม่มีอะไรให้เกิด Incursion น่ะจักรวาลจะถูกระเบิดทั้งหมดนะครับผมแบบไม่ใช่แค่จักรวาลเดียว แต่ทั้ง multiverse เลย Doctor Doom ก็เลยต้องหาทางแก้ ทีเนี้ยพอ Doctor Doom อ่ะไปบอกแผนการให้กับ Doctor Strange ฟัง ทั้งสองคนก็เลยร่วมมือกัน เท่ากับว่าเราจะมี Doctor Strange เป็นตัวร้ายนะครับผมอยู่ฝั่งเดียวกับ Doctor Doom แต่ในคำว่าตัวร้ายนี้มันก็จะเป็นอารมณ์แบบ Thanos อะก็คือมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูจะเป็นคนเลวทำชั่วไม่ใช่ คือ Thanos เองก็มีเหตุผลในการทำการกระทำของเขาถูกไหมและเป็นเหตุผลที่ทำเพื่อความดีของจักรวาลด้วยซ้ำอ่ะมันเลยเป็นตัวละครที่น่าดึงดูดมากๆ แต่ทีเนี้ย เมื่อ Doctor Strange ไปอยู่กับ Doctor Doom ตรงเนี้ยมันจะยิ่งเป็นเหตุผลที่ดูสมเหตุสมผลมากกว่า Thanos ซะอีก มันจะทำให้หลายๆคนเนี่ยแอบเอาใจช่วย Doctor Doom ด้วยซ้ำแล้ว Doctor Doom ก็แสดงโดยโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ฮีโร่ก็มีเหตุผลหนึ่ง Doctor Doom ก็มีเหตุผลหนึ่งแต่ Doctor Doom คนเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สร้างความผูกพันให้กับเราได้ไงเพราะตัวละครมันไม่ได้มีอะไรมาเยอะ แต่แน่นอนแหละมีหน้าของโทนี่สตาร์กอยู่เนี่ยมันช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่การจะเอา Doctor Strange เข้าไปด้วยเนี่ยนะครับผมมันก็จะยิ่งทำให้มันดูมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก และอาจจะทำให้ผู้ชมหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะเชียร์ทีมนี้เลยด้วยซ้ำนะครับผมและนี่ก็คือข้อมูลล่าสุดแล้วกันจากการที่มันอัปเดตออกมาว่าหนัง Doomsday หรือว่า Secret War เองเนี่ยจะอิงมาจาก Secret War ใน comic มากกว่าเดิม และมีการเอาเรื่องของลาบูมอาลานเข้ามา ก็เลยคิดว่าอย่างนั้นอ่ะ Doctor Strange ก็น่าจะไปอยู่ข้างเดียวกับตัวของ Doctor Doom หรือว่าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์อย่างแน่นอนแหละครับผมก็เลยคิดว่าอย่างเงี้ยมาทรงเนี้ย Doctor Strange ได้กลายเป็นตัวร้ายแน่นอนนะครับ แต่เดี๋ยวพอเป็นตัวร้ายใน Avengers ห้า ใน Avengers หก Doctor Strange อาจจะกลับใจออกมาเหมือนใน comic ก็คือตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะเกิด Battle World ขึ้นมา หรือก่อนที่จะ Multiverse ล่มสลายอะอยู่ข้าง Doctor Doom แต่หลังจากนั้นปุ๊บพอกลายเป็นโลก Battle World เอาเศษ Multiverse มารวมกันเนี่ยกลายเป็นว่า Doctor Strange เปลี่ยนใจมาอยู่ข้างของฮีโร่แทนนะครับ อันนี้เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าถามผมในตอนนี้แล้วกัน อันนี้ไม่ใช่ข่าว Official แล้วกันนะครับผมแต่ก็มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ แล้วฟังดูแบบนี้ก็คิดว่าเรื่องราวเนี่ยน่าจะมาทรงนี้อย่างแน่นอน แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ลองฟังหูไว้หูเอาดูนะครับผมถ้าผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าจะเอา Doctor Strange เนี่ยมาเป็นตัวร้ายคู่กับทางฝั่งของ Doctor Doom ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ